สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูปุ๋ยหมักที่ใช้กับไม้ผล ผมใช้กับสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยสตรอเบอรี่ออกดอกติดลูกนะครับ แม้ช่วงหน้าร้อนนะครับ ถ้าบ้านใครอยู่ในพื้นที่ที่เป็นมีโรงน้ำตาล มีการปลูกอ้อยทำไร่มันทำไร่อ้อยอะไรเยอะๆเนี่ย ก็จะหาวัตถุดิบตัวนี้ได้ง่ายมากนะฮะ ก็คือตัวเค้กอ้อยนั่นเอง ซึ่งเค้กอ้อยเนี่ยพวกชาวไร่อ้อยเขาจะมีโควต้า สมมติ ปีนี้เรามีโควต้าสักประมาณ100 ตัน เราก็จะสามารถเอาเค้กอ้อยเอากลับมาใช้ในไร่อ้อยเราเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่เขาก็จะกำหนดไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ ว่าอัตรากำหนดเขาเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้มีโควต้าอะไร ผมก็ไปหาซื้อมานะครับ ตามข้างทางเขาใส่ถุงขาย ผมก็เอามาทำปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งการทำก็ง่ายมากเลย ไม่ต้องเอาไปผสมอะไรมากเยอะแยะ อัตราส่วนก็คือเค้กอ้อย 4 กระสอบต่อขี้วัว 1 กระสอบนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็กองหมักไว้ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ถึง 3 เดือนนะ 2 เดือนนิดๆนะครับ ทิ้งไว้นะครับ พอเราหมักแล้วเนี่ยมันจะเกิดความร้อนระอุเลย ตอนเช้าเนี่ยจะมีควันมีอะไรนะครับ หมักทิ้งไว้ พอประมาณผ่านไป 2 เดือนกว่าจะ 3 เดือน ความร้อนจะเริ่มหายไปนะครับ มันก็จะนี่จับต้องได้อย่างนี้ ถ้าตอนปกติตอนแรกที่เอามาหมักนี่มันจะไม่ได้เลยนะ มันจะร้อนมากนะครับ แล้วทีนี้ผมได้ทดลองใช้กับตัวสตรอเบอรี่เนาะ ถ้าไปใส่กับผักมันก็แน่นอนแหละมันงามอยู่แล้วแหละ เพราะผักมันผักกินใบ ถ้าอยากทดสอบให้มันแบบ เห็นผลจริงๆ ผมก็เลยไปเอาไปใส่กับต้นสตรอเบอรี่ทั้งต้นที่ปลูกแล้ว แล้วก็ต้นที่กำลังย้ายไหลมาลงกระถางใหม่ ผลปรากฏว่าสตรอเบอรี่ต้นสมบูรณ์ดีมากใบเขียวนะครับ ไม่มีอาการขาดธาตุอาหารแต่อย่างใดนะครับ แถมยังออกลูกดอกออกลูกให้เราได้เห็นอีก แม้แต่ในช่วงหน้าร้อนนะครับ อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่ที่ผมใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปแล้ว1รอบนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่แค่1กำมือนะครับ ตอนแรกวางทางไหนวะวางทางนี้ ก็จะให้วางทางนี้นะครับ ตอนแรกเอามาวาง1กำมือวางไว้ทางนี้ ไม่เป็นไร ใส่วี ได้ผลดีฮะก็ใส่เนี่ยฮะก็ใส่อย่างเงี้ยอยู่ในถุงนะฮะปุ๊บผ่านไปหลังจากผมใส่ไปประมาณ20 วัน มันก็เริ่มแตกดอกออกมา อันนี้มันก็หลายวันแล้วนะมันก็เริ่มมีลูกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเทียบกัน อันนี้ตอนแรกต้นนี้เท่ากันเลยเห็นไหมครับ ต้นนี้2ต้นนี้ เท่ากันปลูกพร้อมกันต้นเลือกต้นที่สมบูรณ์เท่ากันเลยมาลองต้นนี้ใส่ต้นนี้ไม่ใส่นะฮะพอต้นนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกดอกเลยนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะออกดอกไอ้พวก3ต้นนี้ที่ไม่ใส่ ก็มีแค่ประมาณนี้มีต้นกลางต้นเดียวที่ เริ่มออกดอกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับต้นนี้ต่างกันต้นนี้มีการแตกยอดอ่อนขึ้นมาเห็นไหม แตกยอดอ่อนขึ้นมาปุ๊บต้นนี้ยังไม่แตกเลยเพราะนั้น20 วันผ่านไปเราก็จะให้ต้นนี้เพิ่มนะครับ มันเหมือนกับต้นนี้นะฮะ นี่ฮะ ดูความแตกต่างกันเห็นชัดๆเลยว่าต้นนี้ที่ใส่ไปแล้วเนี่ยแตกดอกไวมากนะครับแล้วก็แตกยอดอ่อนขึ้นมานี่เห็นไหม แตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ นะ ผมทดลองกับไม้ผลเพราะว่าถ้าทดลองกับผักแน่นอนมันงามอยู่แล้วผัก ถ้าเป็นปุ๋ยพวกนี้ให้โอ้โหยิ่งงามเลยแหละถ้าเป็นผักสลัดนี่คงต้อง สบายนะครับแต่ว่าผักสลัดแค่ใช้ปุ๋ยสูตรเดิมก็ได้อยู่เพราะว่ามัน <laughs> อันนี้มันมีน้อยก็เลยจะเอาไว้ใส่ปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็ผมจะทดลองปลูกกับข้าวโพดด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนอยากปลูกข้าวโพดไว้ทานเองยิ่งเป็นช่วง ที่เราจะต้องหนีโควิดอะไรอย่างนี้ปลูกข้าวโพดไว้ทานเองก็แบบเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทดลองปลูกข้าวโพดด้วยปุ๋ยหมักสูตรนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นสตรอเบอรี่ที่ผมใช้ปุ๋ยตัวนี้ที่เราย้ายไหลมาแล้วเราปลูกว่าต้นมีความแข็งแรงขนาดไหนนี่คือไหลสตรอเบอรี่ที่ย้ายมาใส่กระถางไว้นะครับแล้วก็ ผสมดินปลูกด้วยปุ๋ยหมักเค้กอ้อยตะกี้นะครับเห็นไหมฮะต้นเขียวสมบูรณ์นะครับเขียวดีมากเลยนะฮะนี่ นี่นะฮะ อยู่ในกระถางเล็กนะครับอนุบาลมันไว้เพื่อจะย้ายไปลงแปลงใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขาย นะครับ ส่วนหนึ่งก็ขายให้ชาวบ้านแต่ว่าทางไกลยังไม่อยากส่งอ่ะมันยังไม่พอนะครับอันนี้เขาจองไว้หมดแล้วนะครับ ต้นละ20 บาท ขายถูกๆให้ชาวบ้านนะครับแต่ต้องเอามาอนุบาลใส่กระถางให้เขาด้วยก่อน เดือนหนึ่งเขาค่อยจะมาเอาตัวละ20 บาท <laughs> แต่ก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ใส่นี้ไว้ก็แค่รดน้ำนะครับก็ขายเขาไปทั้งกระถางเนี้ย20 บาทให้ชาวบ้านเอาไปปลูกนะเขาก็จะจองกันไว้แล้วก็1 เดือนเดี๋ยวเขาก็มาเอาเขียวดีนะครับใบนี่สดชื่นดีมากเขียวดีมากผมจะเอาไว้ในร่มไม้นะครับไม่ได้เอาไว้ในสแลนนะฮะสักประมาณ7 วันค่อยเอาออกไป อยู่ใต้สแลนกลางแดดนะครับสแลนก็พรางแสง 50% นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนจัดนะถ้ามันไม่ร้อนก็ไม่จำเป็นจะต้องพรางก็ได้เพราะว่ามันก็ชอบแดดนะยิ่งเจอแดดใบยิ่งใหญ่แล้วก็มันจะไม่ยืดแต่ถ้ามันอยู่ในใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยมันก็จะยืด นิดหน่อยนะครับแต่เราต้องทำให้มันแข็งแรงก่อนที่เขาจะมาเอาไปนะฮะ นี่ฮะ เอามาลองปลูกกับไม้ผลก็ยิ่งเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้น ถ้าไปปลูกกับผักนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าบ้านใครอยู่ในพื้นที่ที่มีโรงน้ำตาลมีการทำอ้อยทำอะไรอย่างนี้เยอะๆเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ดีมากแต่ปัญหาคือว่าราคาก็แพงแต่จริงๆถ้าซื้อเป็นตันอ่ะไม่แพง1 คันรถอะไรเงี้ยผมซื้อมาลองดูแต่ต่อไปผมก็จะสั่งมาเป็นตันนะ มันไม่ได้เป็นตันดิรถหนึ่งมันประมาณเกือบ10 ตันนะประมาณ 3,000 นะ10 ตันนะ 3,000 ประมาณเนี้ย แล้วเราก็มาหมักเองนี้ที่ผมกองไว้หญ้าก็ขึ้นรกเต็มไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่ตอนยังไม่มีหญ้ากองไว้จนหญ้าขึ้นข้างๆเนี่ยรกเต็มไปหมดเลยนะฮะ ยิ่งหญ้าที่มันได้พอฝนตกน้ำช้าล้างไปโดนหญ้านี่ยิ่งเขียวเลยนะอันนี้ก็คือที่เรากองไว้นะครับแล้วก็ คลุกกับขี้วัวแล้วเราก็หมักทิ้งไว้นะครับถามว่าถ้าไม่หมักกับขี้วัวแล้วมันจะดีไหมไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองนะครับยังไม่ได้ลองก็อาจจะได้เหมือนกันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่เบื้องต้นผมมันไม่เยอะเนาะแต่ถ้ามันเยอะๆเราต้องหาขี้วัวเยอะก็ ลองดูได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ฟันธงเพราะผมยังไม่ลองอันไหนที่ผมยังไม่ลองมันก็ไม่กล้าบอกเนาะแต่ที่ผมลองหมักกับขี้วัวเนี่ยมาใช้กับสตรอเบอรี่ใช้กับไม้ผลเนี่ยได้โอเคมากเลย ฮะอันนี้ก็คือ สูตรง่ายๆนะครับในการทำปุ๋ยหมักเค้กอ้อยนะ รดน้ำก็10วันแรกเนี่ยให้รดทุกวันหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้เลยจนกว่ามันจะความร้อนหายไป ก็เอามือซุกเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยอยู่ได้ไม่มีความร้อนนะครับแต่ก่อนนี้ไม่ได้เลยนะฮะเป็นควันระอุขึ้นมาเลยผมว่าอันเนี้ยเอาไปทำเป็นดินเพาะกล้าได้สบายเพราะว่ามันเบา แต่เราต้องร่อนก่อน ครับร่อนก่อนร่อนให้มันละเอียดหน่อยเราไปทำดินเพาะกล้า สบายเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อพีทมอสราคาแพงๆใช้แทนดินเพาะกล้าได้เลยไม่มีปัญหาไม่ต้องไปเจือจางนะก็คืออย่างเงี้ยเราหมักกับขี้วัวอย่างนี้นะ แล้วก็เราก็ไปร่อนแล้วก็เอาไปเพาะกล้าได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่า ต้นกล้าจะตายเมล็ดจะเน่านะครับเพราะผมเคยลองสู่ตัวปุ๋ยหมักฟางแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปผสมอะไรเลยนะครับเราก็เอามาร่อนร่อนร่อนแล้วก็เพาะกล้าได้เลยไม่มีปัญหาอะไรการเพาะกล้าก็เอาไปเพาะได้เลยใช้ได้แน่นอนทำให้ต้นกล้าเนี่ยโตเร็วรับรองว่าโตไวกว่าที่เราซื้อพีทมอสสำเร็จอีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่ฮะยาบ้าไม่ใช่นะฮะ <laughs> เมล็ดข้าวโพดนะฮะอันนี้ราชินีทับทิมสยามผมจะทดลองปลูกอยู่ตรงนี้นะครับโดยใช้ปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนดูว่าสามารถปลูกข้าวโพดได้ไหมเพราะข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงมากนะครับถ้าปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยค่อนข้างจะโตยากแล้วก็สมบูรณ์ยากมากเพราะฉะนั้นเราจะทดลองกับข้าวโพดนะครับ ว่ามันจะสามารถออกฝักให้เราได้กินไหมเป็นข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนะครับพันธุ์ที่สามารถทานดิบได้นะครับนี้เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่รู้ว่าจะรอดไหมจะงอกไหมนะฮะผมก็จะปลูกขุดหลุมปลูกง่ายๆนะลองเราใช้สว่านขุดเลย แล้วก็ปลูกเลย โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่าใช้ปุ๋ยสูตรนี้ปลูกข้าวโพดจะได้กินฝักกันไหมนะฮะว่า เราปลูกข้าวโพดเนี่ยเนาะข้าวโพดเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงมากนะครับธาตุอาหารหลักไนโตรเจนเนี่ยมันต้องการสูงมากในการเติบโตของมันแล้วเราใช้ปุ๋ยหมักสูตรนี้จะทำให้ข้าวโพดเราเติบโตได้กินฝักได้หรือเปล่านะครับคลิปหน้ามาติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ massdiy ครับคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาติดตามกันอีกนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ